เดี๋ยวให้พี่สาวมาทำการรีวิว ดอกไม้ดาวเรืองไหว้พระครับ
ดาวเรืองเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน คนละสายพันธุ์ นี่อีกพันธุ์หนึ่ง สี ทองแก่ อันนี้เป็นสีเหลือง เหลืองทองอ่อน อันนี้เหลืองทองแก่ อ่ะอ่ะดูดูดู ใกล้ๆ พื้นดอกก็ไม่เหมือนกัน ซูมให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นละเอียดกว่า อันนี้จะเป็นดอก หรือเป็นเหมือนผ้าบางๆ เป็นกลีบ อันนี้กลีบละเอียด อันนี้กลีบหยาบ แต่ก็บูชาพระได้หรือตัดตกแต่งประดับให้สวยงามได้